ของแม่ไม่ใช่หมาของเขา เราจะไปอยู่บ้านของแม่โอเคไหม โอเคไหมลูกนี่มันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ผู้ชาย <laughs> หนูครับ ก็คือเจ้าของตัวจริง มันต้องฝึก
ให้เลย
นี่คือง่ายเลย อย่าเลี้ยงแบบตามใจฉัน นี่ไงเอเวียงลูกน้ำหนู หนูต้องกินน้ำเอเวียงนะลูกนะ ดูดิขนโคตรนุ่มเลย
อืม
ดูดิดู
ก็เลยซื้อหมาจะได้ใช้ชีวิตข้างล่างบ้าง 180,000
แค่นี้180,000สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเบนก็อยู่ที่บ้านของคุณแมนค่ะ พี่ชายของเบนเองนะคะ เจ้าของ M Diamond Cup ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมีแขกรับเชิญพิเศษ ส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นจ้า นั่นก็คือหมาค่ะหมาชิบะ นางจะลงเครื่องมาจากประเทศญี่ปุ่นเลย มาถึงปุ๊บก็จะตรงมาที่บ้านของแม่เลยนะคะ เบนก็กำลังจะรอรับน้องหมานะคะ อยู่ที่บ้าน มาแล้ว
ไหน
เร็วเร็ว เร็ว
สวัสดีครับ
หมากูมาแล้ว
หลับอยู่เดี๋ยวเขาตกใจเบาๆเขาตกใจ อัน
เดี๋ยวให้เขาฉี่ก่อนได้ไหม
ได้ครับ
ไม่หลับ
ได้นะ
มาเร็ว
เสียงอะไรบอกเสียงอะไร
มานี่แล้วมานี่แล้วไดยามาเร็วลูก
ใจใช่ไหม
อุ้ยต้องพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยเหรอคะ
เดี๋ยววันหลังพูดก็ได้ค่ะแต่ว่าเขากลัวอยู่ภาษาไทยได้ภาษาไทยได้
อ๋อ
เมนี่มาเด้อ
ไม่กล้าออก
เฮ้ยเจ๊
วิมีขนมแล้ว ขนมอยู่นี่เร็วมาเร็ว มาแล้วค่อยๆทีละก้าวลูกขาหลังยังไม่ออกเอาขาหน้ามาก่อน มาเลยลูกมา ดายามานี่เร็ว มาเร็วอุ้ยเมน เมน มาเร็วลูก อุ้ยฉี่เธอ
ฉี่เหรอ
ใช่ก็คือแสดงความเป็นเจ้าของทันทีหนูไม่ต้องวางเพราะบ้านนี้เป็นบ้านของหนูคนเดียวจ้ะลูก อ่ะดมฉี่ตัวเองอีกอ่ะดมฉี่ <laughs> ดายามาเร็วเอาขนมเร็วเอาขนมเร็วเร็ว จะได้จับเมื่อไหร่เนี่ยตอนนี้ เธอนางเลียฉันแล้วให้นางดมก่อนนางจะได้ทำความคุ้นชินเธอเอามือมาแม่เอามือมาให้นางดม
ระยะ
อันหลังมือหลังมือ หลังมือให้นางดม ก็คือเจ้าของตัวจริง
ให้
มันต้องฝึก
ให้เลย
นี่คือง่ายเลย อย่าเลี้ยงแบบตามใจฉัน หล่อจังเลยอ่ะ
เก่งเก่งอยู่
ดูดิเก่ง
ปล่อยเร็วฉันหิวข้าวนางบอกฉันหิวข้าวปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
กินข้าวกินข้าว เออ
เก่ง
สมมติว่าหนึ่งสามมื้อใช่ไหมครับหนึ่งครั้งคือ
ดูนี่ เจ้าของเขาจัดยิ่งใหญ่เธอมีลูกโป่งเวลค่ามให้ลูกชายเดี๋ยวดูเธอเดี๋ยวลูกฉี่ใส่แน่ กินข้าวกันลูก หนูเรียกอะไรหรอ มันคืออะไรอ่ะ
ที่นอนเนี่ย
เป็นผ้าเย็นเหรอ
ที่นอนแบบเย็นเย็น
แล้วทำไมต้องเป็นแบบเย็นอ่ะ
ก็จะได้นอนสบายไง
ไหนขอจับหน่อย
เออ เย็น อ่ะใช่เย็น
อุ้ยเย็นจริง
เย็นจริง
ใช่ไหม
อุ้ยอยากได้อ่ะเอามานอนเอง
เย็นจริง
หน้าร้อนอ่ะ
ของหมามึงใช่
แล้วควรใช้ได้ไหมคะ
หนูได้ลงยูทูบของเบนนะลูก
ฉันจะลง YouTube แล้วฉันก็จะบอกว่านี่คือหมาของฉัน
โอ้ย ป๊าป๊ายังไม่ได้ถ่ายหนูลงเลยเบนลง
โอเคไหมลูก
YouTube แล้วลูก
หนูเป็นหมาของแม่ไม่ใช่หมาของเขา เราจะไปอยู่บ้านของแม่โอเคไหม
ถึงว่าถ่ายแนวนอนตลอดเลย
โอเคไหมลูกนี่มันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย <laughs> หนูครับทำไมถึงชื่อว่าไดยะเอามาจากไหนแมน
ไดยามอนโด
ไดยะมอนโดคืออะไร
แปลว่าเพชร
ฮะ
แปลว่าเพชร
อ๋อแปลว่าเพชรอ๋อเพราะพ่อขายเพชรก็เลยคือไดยะ
มันสวยอ่ะ
คือทรงน้องเขาดีมากนะทุกคน
สง่าไหมครับออกได้เปล่า
<laughs> จะจ่ายตังค์เสียเพิ่มอีกแล้วเหรอ
ทำรูใหม่15,000
จริงปะเนี่ย
ใช่ทำรูให้ถี่15,000
ทำรั้วให้หมา 15,000
ทำให้มันถี่ขึ้น
คือการลงทุนที่แท้จริงในการเลี้ยงหมา
เราจะให้กินน้ำเอเวียงเท่านั้น
ซื้อเครื่องไหมเครื่องกรองถูกกว่า
เครื่องกรองเหรอไม่มั่นใจ
<laughs>
ไม่มั่นใจเครื่องกรอง
หมาเลยวะเนี่ยทำไมการเลี้ยงดูมันแพงจังวะ
ใช่น้ำถึงแน่แต่เงินถึงซื้อน้ำไปเรื่อยๆหรือเปล่า
<laughs> คืนนี้จะได้หลับไหมนี่แมน
ร้อนฮะ
เอาจริงคืนนี้มันจะหลับไหมเนี่ย
นั่นน่ะดิ
หลับแต่เนี่ย
ถ้ามันไม่
ตับ
ไม่หลับ
นั่นน่ะดิเพราะว่าตื่นเต้นเห่อลูกไง
แบบพอลูกขยับนิดนึงเป็นไรปะลูก
ไปแล้ว
พอเราก็เป็นแรกๆอะแบบเป็นไรปะลูก
เนี่ยจะหลับหรือเปล่า
เออตั้งแต่มานางยังไม่เห่าเลยทำไมอะลูกหนูส่งเสียงหน่อยได้ไหมอยากได้ยินเสียง
มันเสียงมันยังไม่แตก
มีเสียงแตกหนุ่มด้วยเหมือนคนเลย <laughs>
เสียงแตกนุ่ม
เสียงแตกหนุ่มกี่เดือนนะเอาใหม่สิ
3 เดือนครึ่ง
ทำไรอะหนูสำรวจบ้านเหรอนี่ไงเอเวียงลูกน้ำหนู หนูต้องกินน้ำเอเวียงนะลูกนะ ดูดิขนโคตรนุ่มเลยอะ
อืม
สวัสดีครับผมชื่อไดยาครับผมขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่พรีเซนเตอร์เข้าได้อาหารหมาเข้าได้นะครับอุ้ยมึงมันเหมาะกับกูนะจริงๆมันอยู่กับกูแล้วมันดูแบบ ดูสมพงษ์กันอะ
มองมองมอง
โอ้สะดุ้ง น่ารักอะแมนเราทำมาทำข้อตกลงกัน อยู่กับกู3 วัน
ไม่ ไม่ กูปิดละ
อยู่กับกู3วันอยู่กับมึง2วัน อะอยู่กับมึง4วันก็ได้อะอยู่กับกู3วันกูสามารถทำความทักทายมันเลยนะ มันจะได้รู้จักกูตั้งแต่แรกเป็นหมาที่โดน spoil หนักแน่ๆเห่าหน่อยเฮ้อะอยากได้ยินเสียง <laughs> อยากได้ยินเสียงอะลูก
ไม่เอาเลย มึง เหงาเท่าเดิมอ่ะ
หนูเห่าหน่อยเร็วอยากได้ยินเสียงหนูไหนเล่าดิว่าทำไมถึงอยู่ๆถึงต้องเลี้ยงหมากูไม่เข้าใจมันเหงาเหรอชีวิตอะ
มันเงียบ
<laughs> บ้านอยู่คนเดียวไม่ได้
คือปกติเราใช้ชีวิตคอนโดไง
อืม
แล้วพอมันมาอยู่บ้านเนี่ย
อืม
แล้วหลังริมไงเพราะเพื่อนจะมาปาร์ตี้ไงอยากให้แบบอยู่หลังริม
อืม แล้ว
เพื่อนก็ไม่ได้มาทุกวันไง
<laughs>
<laughs> ต้องคนเดียวไง
ก็เลยต้องซื้อหมา
ก็เลยต้องซื้อหมาเพราะอยากใช้ชีวิตข้างล่างพอถ้าไม่มีหมาเข้ามาปุ๊บขึ้นบนเลย ก็เหมือนอยู่คอนโดซื้อบ้านใหม่ก็เลยซื้อหมาจะได้ใช้ชีวิตข้างล่างบ้าง 180,000
แค่นี้180,000เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตข้างล่างมึงคราวหลังมึงโทรบอกกูว่าเบนมึงมาหากู
ใช้ชีวิตข้างล่าง <laughs>
แค่นี้เลยมึงไม่ต้องเสีย180,000ค่ะแมน
เกินแล้วเกิน200,000 บ้านปลายแล้วเหมือนสร้างบ้านอะ
<laughs>
<laughs> เหมือนสร้างบ้าน
หนูลูกหนูรู้ไหมลูก
200,000แล้วแสนกว่าแล้ว
ว่าตัวเองมีมูลค่ามากเลยนะ มึงต้องวิ่งได้กับมันแบบนี้ทุกวันนะมึงหมามันต้องออกกำลังกายนะแมน
อืม
ให้นางวิ่งเล่นเยอะๆนางจะได้เหนื่อยๆคืนนี้จะได้น็อกคืนนี้จะได้น็อกลูกเข้าใจไหม มาเร็ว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  จะไปไหน จะไปไหนอุ้ยอุ้ยกินข้าวอุ้ยอุ้ย
เข้าได้ปะเข้าได้ปะ
อุ้ย
เข้าได้ปะ
อุ้ยกินเร็วมากอ่ะ
หิวไง
หนูหิว หนูบอกว่าหนูนั่งเครื่องมาหลายชั่วโมงหนูหิวค่ะ
ไม่ได้กินตั้งแต่เมื่อวานเย็น
อ๋อ
เขากลัวอ้วก
อ๋อถึงว่านางถึงได้หิวไง
อุ้ยหมดแล้วเหรอ
หมดแหละ <laughs> บอกแล้วไม่ถึง5 นาที ไม่ถึง5 นาทีไปแล้วจ้าได้ว่ามาเร็วกินน้ำเร็วกินน้ำเร็วกินน้ำเร็ว นี่ เขาบอกว่าอาหารให้แค่นี้ให้ได้แค่ขีดนี้ไม่ต้องกลัวมึงให้ได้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 
A few moments later.
มันเห็นกูก็ตื่นเลย มึงว่าไม่ได้หลับจริง แล้วพอมันเห็นกูปุ๊บมันลุกขึ้นมาเลย
เห็นยัง
ทุกคนดูเมื่อกี้แมนไปอยู่ข้างมัน แล้วมันก็หลับอย่างนี้หลับเหมือนฝืนนะแบบฉันง่วงแต่ฉันแบบฉันยังไม่คุ้นชินเลย เธอ
มันน่ารักอ่ะ
น้องอยากได้ซื้อให้หน่อยได้ไหม
ดูดิมันใส่หางดุกดิก ซื้อต่อจากพี่แมนดิ
ฮะ
พี่แมนขายต่อ 20,000
แขก จริงเหรอ
เมื่อกี้พี่แมนบอกดูน้องหน้าเศร้าดู
น้องอยากได้
นี่
ของขวัญวันเกิดเดือน
นี่นี่นี่
พฤศจิกายน
นี่นี่หันมาดูหน้ามัน
เดือนพฤศจิกายน
วันเกิดพี่เหรอ
วันเกิดฉัน ฉันอยากได้ตัวนี้
เธอมันหน้าเศร้าดูดิ
มันไม่ได้น่าเศร้ามันง่วงค่ะ <laughs> มันบอกว่ากูง่วงกูเล่นเยอะแล้ว
ดูมันคิ้วขมวด
ขอกูหลับได้ไหม อยากได้ไหม ซื้อเอง
มีอยู่ที่บ้านสองตัว
ฮะ
ดูนะดูหูมันดิ
จริง
หูบิน
เนี่ยพอมึงพูดแล้วกูคิด <laughs> นึกว่าตามเลย เหมือนหมาโดนผึ้งต่อย ที่รักแล้วมันไม่เห่าด้วย มันเงียบมากเลย อยากได้ไหม แล้วเอากลับไปเลี้ยงไง
เธอถามเจ้าของก่อนแต่
ไม่เป็นตกลงกับแม่แล้วว่า
ว่าสลับกันเลี้ยงเหรอ
ใช่ คนละ3 วัน
พี่แมนบอกไม่ตกลง
เอาสักที ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วบ๊ายบาย